มาสุดท้ายพี่เล่าถึงว่าทำไมพี่อินเรื่องนี้ พี่เนี่ยนะในพื้นที่ของสสชัชวาลแพทยาไทยเนี่ยเราเจอเคสหนึ่งที่น่าสะเทือนใจมาก น้องอายุ 15 ฆ่าตัวตาย น้องถูกชักชวนอย่างที่เราเจอเนี่ยเราก็ถูกชักชวน ให้เล่น slot machine จากตาละ 1 บาทนะคุณวราวิทย์คะตาละเพียง 1 บาท จากอายุ 13 end up ที่อายุ 15 ตอนแรกก็ได้ตอนหลังเป็นหนี้ถึง 500,000 บาท และเขายังไงเขาก็พยายามนะก็ขโมยของในบ้านเนี่ยไปขายใช้หนี้ไป 200,000 กว่าบาท ยังไม่พอไอ้พวกเว็บพนันพวกนี้ขู่เอาชีวิตพ่อแม่เขา เด็กไม่มีทางออก กลัวพ่อแม่ตาย ตัวเองตายดีกว่า เชื่อไหมคะ ผลการสอบสวนเนี่ยมันก็คือเป็นเว็บพนันของนักการเมืองอยู่ในภาคเดียวกันนั่นแหละ
พอสืบไปเจอเบื้องหลังปุ๊บมันก็ตัน
มันก็ตัน แล้วก็ได้อำนาจมาจากการเอาเงินของเด็กพวกนี้เอาเงินของคนแก่พวกนี้มาซื้อเสียง แล้วตัวเองก็อยู่ในอำนาจข้าราชการก็ไม่กล้าแตะข้าราชการน้ำดีไม่กล้าแตะข้าราชการน้ำไม่ดีก็ตามน้ำรับสวยกันขึ้นมา ประเทศนี้เราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอคะ